สวัสดีค่ะ วันนี้กับเจน้องเนยกับพี่ยิ้มเหมือนเดิมนะคะ ในช่อง
คนกลางคืน Channel ปะ
เจ้าตอนนี้
วันนี้เฮามาแอ่วไหน
วันนี้เรามาน่านนั่นไง มาแอวน่านนะคะ
จังหวัดน่าน
ใช่แม่แอลจังหวัดน่าน
ตอนนี้เราอยู่
อยู่ที่
บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาแห่งเดียวในโลก
มันกลับหัว นี่นะคะบ่อเกลือ อันนี้ก็เริ่มต้นเข้าสู่หน้าหนาวเขาก็มาแอวกันนะคะ
ใครที่บ่เคยมานะวันนี้เราจะพามาแอ่วดูนะครับ
ใช่แล้ว อันนี้ก็ขับรถขึ้นมาประมาณกี่ชั่วโมงครับระวังทางเขาก็แวะแอวเรื่อยๆเนาะแต่ก็ได้ทายสักกำ อ่าฮะ
ประมาณสักกี่โมงนะ
เขาออกมาจากบ้านมา8
8 โมง
โมงตอนนี้บ่ายโมง 40
ไปเดี๋ยวไปพอการทำเกลือสินเธาว์นะครับ
นี่นะคะ ไข่ที่มาแอวเนาะ ใช่
ไปก่อนเนี่ย
ไป นี่ทางก็ เราก็เข้ามาข้างในแล้ว
บ่อเกลือโบราณ
อ๋อ
800 ปีนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
800 ปี อันนี้ข้าวไห่นะคะนี่นะเขาทำว่าข้าวไห่ ไปดูซิ
อ๋อ
อ๋อเป็นบ่อบ่ได้เหรอ เป็นน้ำบ่อบ่ได้หรือเปล่า
อ๋อเป็นบ่อที่มันเป็นเกลือ
เหรอ
มันจะผ่านการ ทำ
อ๋อต้องผ่านการทำก่อน นี่ไงปกติมีเกลือขายปะ
ขึ้นดูบ่อเกลือได้เฉพาะบันได3ขั้นเท่านั้น
อ่ะอันนี้เราเดินดูกัน นี่เป็นสินค้าโอท็อปของเขา
นี่
นี่นะคะก็จะมี
รู้วิธีการทำมันก็มี
นี่ก็จะมีจากสารของ ด้วยนะคะ บ่อต้มเกลือโบราณนะคะนี่ร้านนี้ นี่ คุณตาวันนะคะ รูปภาพ
อ๋อ
นะคะ
เอาน้ำขึ้นมาแล้วก็ ต้
ใช่
มน้ำให้กลายเป็นเกลือ
อ่าฮะ
นี่จะเป็นทำมันก็
อือฮึ นี่มาหมา เป็นสินค้าของเขานะคะ เกลือแช่เท้าก็มีนะคะตอนนี้ ตอนนี้นี่ก็เกลือ นี่คือเกลือที่เขาทำแล้วนะคะ
กลายเป็นเกลือ
นี่คือคุณตานะคะ แล้วเขากำลังทำต้องต้มเกลือก่อนเนาะ
เกลือบริสุทธิ์
มันน้ำมันหรือเปล่า
ก็ดูจากในบ่อมา
อันนี้ถามคุณลุงเขานะคะ เมื่อกี้บอกว่า น้ำบ่อตรงที่เราไปเห็นเมื่อกี้น่ะเขาจะต่อท่อขึ้นมาก็คือตรงนี้เนาะ ต่อท่อขึ้นมาแล้วก็เอามากรอง ตักน้ำมากรองด้วยตัวนี้ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาต้ม เอาขึ้นมาต้ม ประมาณ8 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าคุณลุงเขาบอกว่า6 โมงตอนเย็นนี่คือจะเก็บได้นะคะ
สมมติสาครมันจะเอาเกลือไป มันว่าเกลือปุ่นมาติดมันว่า
ถุงละ25 บาท
เค็มขมนี่มันเค็ม
ส่วนมากเขาจะเอาไปเผาป่าเอาใส่ป่าแล้วก็เผาเนาะ
อืม
เพราะว่ามันจะมาแตกแล้วนะ
งัวควายนี่นะเขาเอาเกลือเขานี่ไปนี่เฟืองของเฟืองนี่นี่เอาเกลือให้ใส่
อืม
มันบอกกินมันติดเกลือให้มันกินเกลือบ่ มันหอมมันว่ะ
โอ้กะโล
ควายเนาะ
ยี่ถุงละ25 บาทใช่ไหมคะ
อืม
นี่ข้าวต้ม
จะจ้า
อืม ขาวเหมือนหิมะเลย
ลูกเลยแต่ไม่ได้ยุบสักเดือนละ อยู่โรงงานคุณ
ขายตามท้องตลาด
ไปซื้อตลาดเป็นปั้นก็บอกไม่ขาย
แล้วก็ช้อน
ตักที่นี่กะ
ช้อนเอาอันนี้เลยก็ค่ะ
ตักมาใส่นี่ เวลาเขาตักนี่น้ำมันจะย่อยลงเนาะ
เจ้า
มันห่างดูถ้าว่าเขาเอาจากกระซ้อนตักมันบ่เจื้อดู
เออ
ไอ้พวกนี้เล็กนี่เนี่ยบ่ได้มันเป็นสนิมต้องใจไหมมั้งเวลามันยังไม่ได้ก็ต้องใจยางใจตอกเอา
นี่รอจนกว่าน้ำมันยดหมดแล้วเนาะ
ครับยศ นี่ถ้าคนที่เอากับยางก็ไปทอก
กี่ชั่วโมงกว่าจะได้ที่นี่นะครับ
6 ชั่วโมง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 ครับ คืนนี่ตักตอนเจ้านี่ตอนเจ้าออกไปขายแล้วนี่
อืม
ตักที่ตอนบ่ายนี่ปึ๊บแรง6 โมงตัก
อันนี้สองตะกร้านี่วันหนึ่งนี่ได้กี่กิโลอ่ะ
อันก็ได้ขี่รถใหม่เหมือนเปิ้นนะครับ
ไปใส่ถุงมันไม่ได้จังกิโล
อืม
วันนึงก็ได้อยู่สักปันปันไปเนาะ
โอ้พันเป็นกว่า หลายโลอยู่เนาะแป้นนะต้องเอาแป้นตัก ตักเกลือที่ลอยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมา
หมดนะ
อ่ะอันนี้
ประทานจิ้มน้อยครับสักกำก็ได้
อ่ะอันนี้ชิมไหนลองชิมดิ
ใส่เป็นสามถุงดู
ไหนดูหน่อย อืม
ใส่เป็น
อืม
เค็มป่ะ
เข้มเหมือนนักเนาะ
เดี๋ยว
เค็มมานัก
แต่ถ้าเป็นเกลือทะเลมันเค็มขมเลยนี่มันเค็ม
มันเค็มขมครับ อันนี้มันเค็มแบบธรรมดาเนี่ยนะ
เหมาะบ่ได้จี๊ดบ่ได้ปีดเนาะ
อ๋อ
ก็เหลือเกลือน้ำไหมกับเวลาเขากินก็ขมเลยเค็มอ่ะ
อืม อันนี้เกลือไหมนะคะ
ไม่
เกลือไหม
เป็นสามถุง
แข็งเลยเนาะ
ใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่
แข็งเลย ขาวมาก
ผมมีลูกนี่ผมก็อยู่ไต้หวันพุ่นละนี่ ไปไต้หวันมา ลูกโทรหาก็จะเป็นไม้ก็
อ๋อแต่คนทำงานลุงหนอกหรือเปล่าเลย
ครับ ต้มเกลือเนี่ย
อยู่บ้านเขาดีกว่าปอหาคน
ครับ นี่หลัวนี่ผมก็ไปซื้อไปหาคนเดียวเนาะ
จ้ะ
ตัดที่สวนมา
หลอกก็ไปหาได้แปลคนนั้นก่อนเนาะ
แต่ก่อนผมไปทำงานอยู่ลุ่มพุ่นตังมา
ดอกเกลือนี่อะไร
เดี๋ยวเราเกลือ
3 คืน 4 วันกว่าจะได้นะ
เราจะได้
นี่ถุงร้อย
มาขึ้นพอมาขึ้นเหมือนเพชรนั่นน่ะมันจะใสมันจะเป็นดอกมันดอกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมพอ
อันนี้คือดอกเกลือ เหมือนที่เขาเอาต่ำน้ำพริกนะมึงก็
เออนั่นแหละมันจะบอกเข้ม
มันจะบ่ค่อยเค็ม
อ่อน
อืม
มันจะล้
ดอกเกลือเอาจ้ะ
ำนี่งาขี้ม้อน
เกลือ
ดอกเกลือนี่ทำยากกี่วันนะคะ
3 วัน 4 คืน
3 คืน 4 วัน
มันจะใช้เหมือนเพชรเนี่ย
แม่นี่เป็นตักเอาจะได้ไหมนี่
ฮะ
คนบอกจะต้มที่นี่เหรอ
บ่ได้ต้มดีอ่ะต้มถึงหม้อเลย
อันนี้กี่ชั่วโมงครับ
อันนี้8 3 คืน 4 วัน
3 คืน 4 วัน อันนี้ถุงละ100นะคะ แต่แบบนี้ถุงละ25 บาท
มันเป็นเม็ดมดจำเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็เลยมันเป็นเม็ดถ้าดอกใหญ่มันจะเป็นเม็ดใหญ่
จ้า
ไปใส่อาหารเนาะ
มันจะอาหารได้หมด
ใส่อาหารตามน้ำพริก
อ๋อฮะ
จะอร่อยกว่ารสชาติ
ใช่
เตรียม
มันไม่ค่อยเค็มนะคะ
ใส่ เตรียมหิ้ว
ก็จะหิ้วไหม
เตรียมปรุง
อันนี้มันจะเป็นดอกเป็นดอก
อ๋อเนี่ยเป็นดอก
อ๋อ
เออเนี่ย
ดอกเกลือเนาะ
เปิ้นเป็นห้องดอกเกลือมันเป็นไข่ดอกเลยอะ
ดูแล้ว
ดอกเกลือ
ดอกเกลือนะคะอ๋อตัวเป็นห้องว่าดอกนะสวยมากเลย
ดอกเกลือ
งาทำถุงเดียว
นี่คือบ่อเกลือที่เราดูเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าไอ้เมื่อกี้ที่เราต้มเนาะแต่อันนี้คือไม่ต้มนะคะ ทุกคนนี่ ถ้าสังเกตดีมันจะเหมือนมีเป็นเพชรด้วยนะคะ วิ่ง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 นะ
เพชรเลยเนาะ
ความอัศจรรย์ของมันเนาะ
800 ปี
800 ปีนะคะ เขาจะไม่สูบขึ้นมาเขาจะเวียนกันตักนะคะ ถ้าสูบคือว่าเอาเปรียบกันเนาะ อันนี้ของโอท็อปจากที่นี่นะคะ บ่อเกลือ
บ่อเกลือโบราณ800 ปี
ใช่ อันนี้ซื้อมาแล้วกี่ถุง
บ่อเกลือมีกี่ถุง
เมามาแล้วครับ
เหมามาแล้วนะ
สี่ถุง <laughs>
<laughs> เอามาแล้ว
ใครไม่มาต้องมานะครับ
เป็นเกลือที่ปลอดสารนะคะ แต่ว่า เอาไปทำได้หลายเมนู
เขาจะใช้อันนี้ตักเนี่ยเปลี่ยนหมุนเวียนกันหมุนเวียนกันตัก
โอ้โหเนาะ หมุนเวียนกันตัก มันมีสายขึ้นไปกะ
เออแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วมีที่ดึงน่ะ
อ๋อ
ดึงเนี่ย ดึงขึ้นมา
นี่ อันนี้คือที่ดึงของเขานะคะ
ไปปึ๊บปึ๊บลงไป
ไป
อันนี้ของขายเพียบเลยนะ
ของขายนะเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะน้ำผึ้งข้าวสาลี สปา ขัดผิว มะแขวน อันนี้ของทางเหนือจะมีนะคะนี่มะแขวน
เอาไปเป็นของฝากได้นะคะ พูดเก่งเพราะพูดค้าขายมีมารยาท
นี่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
มะเขาควาย
<laughs>
เออแม่นมะเขาควายที่ออกรายการน่ะ
เหรอกะ
เป็นผลไม้ปลา
ดองไหมกะ
ของ
น้ำลายปุ
ของ น่านเพิ่นเดี๋ยวลองจิ้มแบบบ่ต้องจิ้มก่อน โอ้กรอบ
น่าอร่อย
หวานเนาะ
อ่ะชิม
ส้มหวานหวาน มะเขาควายเดี๋ยวเขาไปขึ้นเอาน่ะในป่าน่ะ
อืม
กรอบลองกรอบ
แช่อิ่มมาแล้วเนี่ย
จะอิ่มมา
อืม
เลยออก หวานหวานส้ม
อืม รวมๆแต่อร่อยก่อน รวมๆแล้วอร่อยนะคะ
มะม่วงกินได้อร่อย
อืม
กรอบไหม
อ่ะชิมหน่อย
ไข่เมาไข่เมารถ
มะเขาควายเหมือน
อืมกรอบมากทุกคน
น้ำหนอก
อืมมันหวานมันได้เปรี้ยวเลยเนาะ
50 บาท
อืมหัว50 บาท อืม อืม
มันจะมีใยมันด้วยนะ
เออมีใยด้วย ใจอิ่มนะอุ้ยมันเหนียวเหนียวมันมียางติดมืออ่ะ มันเป็นยางมันอ่ะ ใครที่ชอบหวานก็ คงจะอร่อยแต่ต้องแนนบอกค่อยแต่ใด เยี่ยม
เดี๋ยวปลาเอาไหม
นี่นะคะ หมู่บ้านทำมาค้าขายนะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบ่อหลวงนะจ๊ะ มาเที่ยวกันได้ ตลอดเส้นทางก็จะมีโฮมสเตย์นะ มีสปา มาเที่ยวได้เลยนะคะ สวยค่ะรวมๆแล้วสวย ตอนนี้นะคะเรากำลัง เดินมาที่ ลำธารมาจิบชิวๆกันสัก3 ป๋องแล้วเราก็จะไป ข้างบนที่พักนะคะกินหมูกระทะกันเนาะ วันนี้ชิวๆก่อน โอ้ยทุกคน สวยมาก สวยมากค่ะดูพี่ยิ้ม นี่ ว้าว
ก็ไปดูในยูทูบไปได้เป็นทุกคนเลย
ยูทูบเบอร์ ต้องถอดรองเท้าแล้วแหละ ว้าว ทุกคนคะ สวยมาก ระวังมื่น อ่ะ เดี๋ยวเราหาที่ตั้งก่อน น่าจะทางนู้น อ่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเรียบร้อยนะคะ พอดีว่าพวกเราสังสรรค์กันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าหนึ่ง วุ่นวายอะไรบ้างพี่ยิ้ม
ฮะ
วุ่นวายเรื่องอะไรบ้างวันนี้ ฝนตก ย้ายของกี่ที่
โอ้ สองที่
สอง สาม
จากนี่ไป
ก็ตามนั้นแหละค่ะว่าต้องเช็คสภาพอากาศให้ดีด้วยเนาะ ก่อนที่จะมา
นั่งกินหมูกระทะอยู่ฝนตก ย้ายกันเลยทีเดียว
<laughs> ย้ายกัน โอ้โห สองสามที่นะคะ นี่ก็จะรีวิวห้องพักก่อนเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะ น้องแนนคิดว่าก็โอเค แต่ว่ามันยังไงอะ มันก็ยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ 5 ดาวให้ประมาณ
2 ดาว
2 ดาวนะคะ มีห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ตรงนี้ไฟตกเพราะว่ามีคนใช้ไฟเยอะ เมื่อกี้น้องแนนเกือบอาบน้ำไม่ได้นะคะ น้ำอุ่น ชักโครกก็ประมาณนี้ค่ะ นี่นะ
เดี๋ยวเราตอนเช้าถ่ายให้ดู
ทีวี ตู้เย็น สบายๆ เลย นอนสองคนนะคะ อ่ะ พรุ่งนี้
วันนี้เราจะไปหมู่บ้านสะปัน
ค่ะ
จังหวัดน่าน
ค่ะ อ่ะ สำหรับคืนนี้ กู๊ดไนท์ก่อน
โอเค วันนี้เจอกันครับ
นี่คือบรรยากาศหน้าห้องนะคะ หมอก หมอกยังหนาเลย หน้าอยู่นี่ <laughs> เย็นมากค่ะทุกคน ตื่นมาเปิดประตูห้องก็เจอแบบนี้เลย สดชื่นมาก อันนี้ก็คืออาหารเช้านะคะ ก็จะมีข้าวต้ม ซึ่งอร่อยมาก เพราะว่าน้องแนนกินไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงให้ต่างๆ แล้วก็ทีเด็ดเลย ไข่ต้มเกลือนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มให้ด้วย แล้วก็มีชากาแฟทุกอย่างนะคะ อร่อยมาก ทีเด็ดเลยก็คือข้าวมัน น้องแนนทานไปแล้วเนาะ อันนี้เพื่อนสาวนะคะ มาเที่ยวด้วยกัน กำลังกินขนมปังอยู่เลย นี่เลยนะคะ น้องแนนก็กำลังทานอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวมันนะคะ ทางเหนือจะมี นี่ดูหน้าตาของขนมข้าวมันปิ้ง แล้วก็ไส้มันม่วงนะคะ ซึ่งเป็นข้าวก่ำข้าวดำนะคะ อร่อยอร่อยเนาะ หลังจากนี้นะคะที่เรากินกันแล้วก็จะไปเที่ยวกันต่อที่สปันนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่หมู่บ้านสปัน
วัดบัวหลวงวิทยาธรรม เป็นผู้ผลักดันธนาคาร ธ.ก.ส. ให้มาเปิดที่อำเภอบ่อเกลือ
ตอนนี้เรากำลังหาร้านกาแฟกันอยู่
งบประมาณก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำว้าแห่งที่ 1 ไปบ้านห้วยโป่ง ห้วยหมี และห้วยโทน เป็นผู้เสนอของงบประมาณสนับสนุนสร้างสะพานแห่งที่ 2 ไปบ้านเด่นห้วยข่า เป็นผู้เสนอของงบประมาณสร้างถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านสะปัน
เออ จอดหน้ารถตู้เลย
เออ เออ หน้ารถตู้เลย
นี่ ตรงนี้เราอยู่ที่ตรงสะพานนะคะ โอ้โห สายน้ำหลั่งไหล <laughs> นี่คือวิวของหมู่บ้านสะปันนะคะ นี่ สวยมากค่ะ ว้าว
โอ้โห
สวยมากทุกคน ภูเขา
สวยมากเนาะ
น้ำไหลแรงมาก น้ำเชี่ยวมากนะคะเนี่ย แหล่ง
โอโซน
ชั้นดี
ต้องที่
สะปัน
สะปัน
เออ มีแต่คนมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
หมู่บ้านสะปันนะครับ
เป็นซิกเนเจอร์ ถ้ามาสะปันต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
อากาศดีมาก
ตอนนี้เราลงมาที่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
หลงเขา
อ๋อ หลงเขาเนี่ยนะ เช็คอิน วิวสวยมากค่ะ ลงนี่เลยจ้ะ ตรงเนี้ย <laughs> ทางลงเขา โอ้ย มีสตรอ
สตรอเบอรี่
เบอรี่ วิวสวยมากค่ะ
ด้านล่างเป็นเมนูปกตินะครับ ด้านบนเป็นเมนูแนะนำนะครับ ข้างล่างเป็นขนมเค้กของทางร้าน เราทำเองทุกชิ้นนะครับ ทั้งขนมเค้ก ขนมปังเบเกอรี่ครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถที่จะ มาด้วยกันครับ หรือว่าแยกเองครับ คุณลูกค้าเป็นอะไรนะ
ว้าว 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 สวยมาก บรรยากาศ บรรยากาศเลิศมากค่ะ นี่ผู้ชาย
เขานี่ตลกอ่ะ
ตอนนี้เราก็ดริงก์กันแล้วนะคะ นี่ บรรยากาศนะ สุดยอดมากนะคะ สาว
สาวพอกล้องตัวพอในยูทูบเลยเหรอ
ตอนนี้กี่องศาครับตอนนี้
ตอนนี้กี่องศา
เกิ้ม
ตอนนี้กี่องศา
ให้ผมครับ คุณนะ มาเขา แต่นั่นมันต้อง 17 องศานะ
อันนี้น่าจะ 21 น่ะ
เจ้านี่นะ
ตัวใดน้อง
กี่องศาลูก
ทีนี้เราก็มีเพลงบรรเลงนะคะนี่ อ๋อ สวยสวย วันนี้เรามีหมูกระทะ แล้วก็มีจุเนื้อด้วยนะคะ
ไก่ไง
ที่ไหน นี่นะคะ
หนาวมาก
อันนี้ผมได้เปิดไฟเถอะ แก้หนาว แก้หนาวกันด้วยนะคะ อันนี้หมอกลงแล้วนะ เย็นๆ ละ เนี่ย นี่คืออะไร
18 องศา
ว้าว 22 มันก็ 21 22 องศา อันนี้ละ
จุ
จุเนื้อนะคะ
เนื้อแดงๆ เลย
โอ้โห หวานจวบเลย
สุดยอด
กับผักด้วยนะนี่นะ
เสลียม นี่เสลียมนี่นะ
เสลียม
สะเดาครับ
สะเดา
สะเดา สะเดา เสลียม สะเดา
เหมือนนึ่งฮ้อน เหมือนนึ่งหนาวเนี่ย เอา ก็ผมออกจะหนาว
เสร็จแล้ว
นวดเนยเจอหน้ารถเปิดทุ่งสีเนี่ย คืนนี้นะ
ตอนนี้เราก็ลงมาจากภูลังกาแล้วนะคะ ก็กำลังกลับบ้านกันด้วย กี่โมงนะตอนนี้ 6 โมง
6 โมงกว่า
โอเค สำหรับวันนี้นะคะ น้องแนนกับพี่อิมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับผม วันหลังไปเที่ยวที่ไหนต่อก็จะถ่ายให้ดูกันเนาะ
ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ